ผัวลมหรือว่าชิมิแทเนี่ยเขาใส่ rune กันยังไงสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ นับเป็นมอน 4 ดาวที่มี damage ทรงพลังมากๆ ไม่ว่าจะเป็น damage skill 2 ที่เป็น damage หมู่นะครับ ก็แรง skill 3 ก็แรงเหมือนกันนะฮะ ไปหลังตัวเกาะแตกเนี่ยรับรองว่าอาจจะได้ 1 ศพเลย แถมยังพ่วงมาด้วย lead speed ใน arena 24% เหมาะในการเล่น RTA มากๆนะฮะ แนวทางการใส่ rune เนี่ยก็จะเป็น Extra Turn กับ Will นะครับของผม ก็เน้น Attack เยอะๆ มี crit rate เอาไว้เยอะที่สุดเท่าที่ทำได้แล้วก็ crit dam ครับ แม่นยำอาจจะติดไว้นิดหน่อย speed ก็ออกหลังตาม combo ของทีมเรานะฮะ rune ที่ใส่จะประมาณนี้ฮะสำหรับ Artifact ครับ ก็เสริมด้วย skill 2 หรือ skill 3 ก็ได้เพิ่ม crit dam เข้าไปให้มันแรงๆ แล้วก็พวกเกี่ยวกับ crit dam เนี่ยอีกเข้าไปอีกนะครับ ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาเลย ก็จะทำ damage ได้เยอะขึ้นนะ